ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็นำเซตสวยๆมาให้ได้ชมกันนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราไปดูเซตกันเลยดีกว่า เริ่มต้นจากเซตใหญ่ๆเซตนี้กันก่อนเลยนะคะ อย่างเซตแรกนะคะนำมาให้ชมก็จะเป็น เซตลายเบนซ์นะคะสร้อยข้อมือน้ำหนัก 3 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนของสร้อยคอเนี่ยจะหนักอยู่ที่ 2 บาทค่ะ ความยาวของสร้อยคอเนี่ยที่เรามีนะคะก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ มีความยาวอยู่ที่ 20 นิ้วนะคะ 22 นิ้ว แล้วก็ 23 นิ้ว 24 นิ้ว 25 26 นิ้วนะคะ ที่มีสินค้าอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็ลายสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลย แล้วก็จัดกันไปเป็นเซตได้เลยนะคะสำหรับสร้อยคอ 2 บาท แล้วก็ข้อมือเนี่ย 3 บาทนะคะ ใส่สวยมากด้วยนะคะ ลายสวยมากจริงๆค่ะ อันนี้เป็นสำหรับสร้อยข้อมือนะคะ ลายสายก็จะเป็นเราเรียกว่าลายเบนค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลายงานลงยากันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆสอบถามกันมาเยอะเลยค่ะว่าเอ๊ะมีงานลงยาสวยๆไหมนะคะสำหรับชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นเซ็ต5 บาทค่ะนะคะสร้อยคอเราก็จะมี 2 ขนาดนะคะ เป็นขนาดความยาว 23 นิ้วนะคะ กับ 24 นิ้ว สายนะคะ สายสร้อยจะเป็นลายเบนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลงยาค่ะ เป็นลงยาสีแดงเม็ดตุ้มๆนะคะ แล้วก็จัดมาเพื่อเข้าเซตกับสร้อยข้อมือ 2 บาทเส้นนี้นะคะ ลายสวยมากๆ ใส่คู่กันเป็นเซตสวยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของลูกบอลนะคะ ก็สามารถกลิ้งได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถไหลลงด้านข้างได้นะคะ นี่ค่ะ ลายสวยจริงๆค่ะ อยากให้มา รับไปดูแลกันเลยนะคะ นี่ค่ะสร้อยคอ 3 บาท แล้วก็สร้อยข้อมือ 2 บาทค่ะ ฮึด แคปไว้ได้นะคะเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะคะ ชม Facebook ของเราหรือว่าYouTube ของเรานะคะ ก็แคปภาพไว้ได้เผื่อจะสนใจแวะมาอุดหนุนกันที่ร้านได้นะคะ หรือว่าสั่งผ่านทางออนไลน์กันเข้ามาก็ได้ค่ะ เซตต่อไปกันเลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะก็จะเป็นแบบ 2 บาทค่ะนะคะสร้อยข้อมือก็ 2 บาท และสร้อยข้อมือสร้อยคอก็ 2 บาทนะคะสำหรับข้อมือเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบงานลงยา3กษัตริย์3สีนะคะ ซึ่งจะมีสีที่ประกอบด้วยก็จะเป็นสีขาว สีแดงนะคะ แล้วก็สีเขียว ดอกไม้ก็จะเป็นลงยาสีแดงด้วย แล้วก็สีเขียวด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเลือกสร้อยคอได้นะคะ ว่าจะถ้าเกิดว่าท่านใดเนี่ยชอบสีเขียวมากกว่าสีแดงสร้อยคอเราก็จัดเซตกับสีเขียวไปนะคะ ใส่กันเป็นเซตแบบนี้ได้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวเอาสีแดงออกก่อนนะคะสำหรับเซตสีเขียว นี่ค่ะ เราก็จะใส่ออกมาภาพที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเซตสีเขียวเห็นไหมคะ ใส่แล้วก็จะดูสวยๆประมาณหนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะตรงกลางนะคะก็จะเป็นตุ้มพิกุล เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งตุ้มพิกุลนะคะ แล้วก็ดอกไม้เนี่ยทำเป็นลงยาสีขาว แล้วก็เน้นให้ ตรงส่วนกลางเนี่ยเด่นด้วยสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูกันสำหรับสร้อยข้อมือนะคะ ลายสร้อยข้อมือนะคะ สวยมาก เดี๋ยวชุบซูมนิดนึงโทษนะคะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูลวดลาย สายก็สวยมากๆเลยค่ะ งานถักแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อมือ แล้วก็ในส่วนของตัวตุ้มนะคะ ก็จะเป็นแบบพิกุลนิดๆนะคะ แล้วก็สามารถกลิ้งได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถไหลไปทางด้านข้างได้ ซึ่งเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะไม่รำคาญด้วยค่ะนะคะสำหรับเซตสีเขียวเดี๋ยวเรามาดูเป็นเข้าคู่กับเซตสีแดงดูซินะคะสำหรับคนที่ชอบสีแดง นี่ค่ะ สีแดงนะคะ นี่สีแดงสวยๆนะคะ สีแดงก็จะแรงฤทธิ์นิดนึง นะคะ สามารถพลิกด้านนิดนึงนะคะ เวลาใส่เราก็จะดูแบบเก๋ๆนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเหมือนกันเกินไปบางทีก็จะแบบว่าดู ตลกตลกนิดนึงนะคะ แต่ว่าสำหรับเซตนี้เนี่ยจับเข้ามาคู่กันแล้วค่อนข้างลงตัวเลย เพื่อนๆว่าไหมคะ โอเค ปึ๊บหลังจากเราได้ชมเซตใหญ่ๆกันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของเซต1บาทนะคะ ก็จะเป็นสร้อยคอ1บาทสร้อยข้อมือ1บาท มาให้ได้ชมกันอีกทั้งหมด6เซตนะคะ เราเริ่มกันที่เซตแรกเลยนะคะสำหรับเซตแรกค่ะสร้อยข้อมือนะคะ สายก็จะเป็นลายเบนซ์นะคะ อย่างข้อมือเส้นนี้นะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 17.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็สร้อยคอค่ะ ก็เข้าเซตกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีความเข้ากันมากสร้อยคอเส้นนี้จะมีความยาวอยู่ที่ 22 นิ้วนะคะ ขายดีมากค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าเซตนี้นะคะ ใส่แล้วสวยงามสุดๆเลย ไปดูกันเซตต่อไปเลยค่ะ ค่ะชุดที่2นะคะสำหรับสร้อยคอ1บาท แล้วก็ข้อมือ1บาทนะคะ ก็ขอแนะนำเป็นลายนี้นะคะสำหรับสาวหวานบ้างดีกว่านะคะสร้อยคอก็จะเป็นงานที่แบบว่าห้อยจี้นะคะ สายเป็นก็ยังคงเป็นอยู่ที่ลายยอดนิยมก็คือลายเบนซ์นะคะ สายเป็นลายเบนซ์เลย แล้วก็ตรงกลางนะคะก็จะมีแบบลายมีนานะคะ แล้วก็แต่งด้วยตุ้มนิดนึงห้อยลงมาเป็นจี้ ตัดลายสวยๆเงาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อมือนะคะเข้าเซตกันได้อย่างดีเลยนะคะ สำหรับข้อมือเส้นนี้ความยาว 16 แล้วก็สร้อยคอความยาว 17 นิ้วนะคะ ถ้าสนใจก็แคปภาพไว้ก่อนได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องเตือนเลยค่ะว่าลายสวยๆแบบนี้นะคะ หมดไวมากๆเลยค่ะ ให้ทันลายสวยๆนะคะ ผ่านมาเป็นเซตที่ 3 แล้วนะคะ สายก็ยังคงอยู่กับลายยอดนิยมค่ะ ลายเบนซ์นี่ละค่ะนะคะสำหรับเซตนี้ก็จะหวานขึ้นกับมากกว่าเซตเมื่อสักครู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าตุ้งติ้งกลางเนี่ยจะเป็นแบบห้อย 2 ชิ้นนะคะ จะดึงดูดทำให้ดูแบบหวานขึ้นน่ารักขึ้นนะคะสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ 17 นิ้วนะคะ แล้วก็สร้อยข้อมือเนี่ยเราจะมีอยู่ที่ขนาด 5.5 16.5 นะคะ แล้วก็ 17 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็แคปภาพไว้ได้เลยค่ะ ลายนี้สวยมากๆนะคะ อย่าพลาดลายสวยๆกันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ ชมเซตถัดไปกันได้เลยจ้า เซต1 บาทเซตที่ 4 นะคะ เซต1 บาทนี่หมายความว่าข้อ 1 บาท แล้วก็ข้อมือ 1 บาทนะคะ เซตนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดมากๆค่ะสำหรับคนที่ชอบลายแบบโป่งๆนะคะ แล้วก็ดูสวยงามนิดนึงนะคะ ก็ใส่ออกงานนะคะ ก็ขอแนะนำเลยลายโซ่ ลายเกลียวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็สร้อยข้อมือเส้นนี้ต้องบอกเลยว่าเข้ามาใหม่เลยนะคะ เข้ามาใหม่ลายสวยมากๆ ตัวสายนะคะก็จะเป็นแบบว่างานคล้ายๆแบบเลสนิดนึง เป็นเลสแบนๆนะคะแล้วก็มีการทับลายสวยๆนะคะ ด้านหน้าเป็นกลีบดอกไม้นะคะ 3 ดอกสวยงามมากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะสำหรับข้อมือนะคะ ทางร้านก็จะมีขนาดความยาว 17 เซนติเมตรและ 18 เซนติเมตรค่ะ ส่วนสร้อยคอนะคะมีขนาด 20 นิ้วนะคะ สวยๆแบบนี้ นี่เลยค่ะ ก็เซตที่ 4 นี้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ ลายสวยมากๆ ขอเชียร์จริงๆค่ะนะคะ อาจจะโป่งนิดหน่อยนะคะ ใส่กันระวังมากขึ้น แต่ว่า ถ้าเกิดว่าทางร้านแนะนำให้ ในการดูแลให้นะคะ แล้วก็ดูแลสินค้านิดหน่อยสินค้าก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะคะค่ะ2เซตสุดท้ายนะคะ ก็จะตบด้วยงานลงยานะคะสร้อยข้อมือ 1 บาทสร้อยคออีก 1 บาทนะคะ เซตลงยาเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นลงยาแบบเขียวขาวค่ะแดงขาวพูดผิดอีกแล้วเขียวแดงขาวนะคะ ดอกไม้นะคะ ตรงตัวสร้อยคอก็จะเป็นงานตุ้มนะคะ แล้วก็เพ้นงานลงยาเป็นขาวกับแดงนะคะ ซึ่งแบบน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ความหมายของสีแดงเนี่ยก็คือแบบหมายถึงอำนาจนะคะ บารมีนะคะ ใส่ไปยังไงก็ดูดีเสมอนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ติดต่อเราได้นะคะ นี่ค่ะลายสวยๆแบบนี้นะคะโอ้โหแบบหลายวันก่อนเราทำคลิปลงไปก็จะมีคอมเมนต์ขอลายขอชมงานลายลงยานะคะ วันนี้จัดลายเด็ดๆมาให้ได้ชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเซตสุดท้ายสำหรับวันนี้กันเลยค่ะ สุดท้ายท้ายสุดกับเซตลงยาสีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะใส่แล้วนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ สวยงามนะคะพิฆาตคนชมไปเลยนะคะ สวยมองเห็นแล้วก็ใจละลายกันไปข้างหนึ่งเลยใช่ไหมคะสำหรับเซตนี้นะคะก็จัดมาด้วยสายลายเบนซ์เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ฮิตมากๆยอดนิยมมากๆนะคะ แล้วก็เข้าคู่กับข้อมือนะคะก็จะเล่นลวดลายเป็นแบบว่างานโคมนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวด้านสร้อยคอนะคะ ก็จะเป็นตุ้มแบบลงยาเบาๆนะคะ ใส่เข้าเซตกันเห็นไหมคะ สวยงามมากเลย นี่ซูมให้ดูลงยากันนิดนึง นะคะสวยเนาะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเราวันนี้นะคะหวังว่าจะจุใจกับงานสวยๆที่เรานำมาให้ได้ชมสำหรับวันนี้กันก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะชวนเพื่อนมาดูลายสวยๆของโต๊ะกังเซ็นจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยของเรากันเยอะๆเลยนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ